สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามข่าวสารของ บริษัท Nextpoint จำกัดมหาชนนะครับ ที่ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าก็ ยังไม่ต้อง รีบนะครับในการที่จะ บายนะครับหรือว่าซื้อเก็บสะสม Next นะครับเพราะว่า วันนี้มีข่าวใหญ่สำคัญมากๆนะครับของบริษัทซึ่งทำให้เปิดกระดานเทรดมาวันนี้นะครับ ราคาก็หลุดร่วงลงไปนะครับ เอ่อ หมายความว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะเกิด dilution effect ขึ้นฉะนั้นเพื่อนๆยังไม่ต้องรีบในในการเข้าซื้อถือหุ้น next นะครับต้องรอให้มัน สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า เขามีข่าวสารสำคัญนะครับซึ่งมติที่ประชุมวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งข่าวเนี่ยออกถัดจากวันที่เจ็ดมาก็สามวันฉะนั้นแล้วก็จึงทำให้มีการเทขายออกมานะครับซึ่งระยะเวลาสามวัน ก็เพียงพอที่จะทำให้นะครับผู้ที่รู้ข่าวสารวงในก่อนก็ค่อนข้างจะได้เปรียบในการเทขายออกมานะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ นะครับหุ้น เน็ก ของ เซ็ตเทรดนะครับหรือว่าเซ็ตสมาร์ทก็ได้นะครับในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับเพื่อนๆเข้ามาที่ข่าวสารนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า ข่าวนะครับเน็กเพิ่มทุน แปดจุดแปด พันล้านบาทเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าก่อนที่จะเพิ่มทุนเนี่ยนะครับมีทุนจดทะเบียนอยู่ สองพันยี่สิบเอ็ด ล้าน กว่าบาทนะครับแล้วคราวนี้เพิ่มทุนมาอีก แปดพัน กว่าล้านนี่ก็คือเพิ่มทุนมาถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเพิ่มทุนมาเยอะมากนะครับตรงจุดนี้ก็จึงทำให้ราคาหลุดร่วงลงมาเพราะอะไรครับมันเจอ dilution effect นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่ถือหุ้นถือหุ้นเดิมนะครับที่เป็นรายย่อยหรือรายใหญ่อาจจะไม่ชอบหุ้นตัวนี้แล้วก็ได้เพราะว่ามีการเพิ่มทุนที่สูงนะครับแต่ว่า ก็ มันมีวัตถุประสงค์ของการใช้เงินอยู่นะครับซึ่งเขาจะแจ้งเป็นระยะระยะนะครับซึ่งเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับข่าวสารก็จะมีตั้งแต่บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็มีข่าวสาร แล้วคราวนี้ก็นอกจากนอกจากบ่ายโมงแล้วก็ยังมีบ่ายสามนะครับข่าวเน็กแล้วคราวนี้เวลาเพื่อนๆนะครับเข้าไปตรวจสอบ เข้าไปตรวจสอบข่าวก็เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็โหลดออกมานะครับก็จะได้เอกสารนะครับว่าวันที่มติที่ประชุมวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับก็คือมติที่ประชุมเนี่ยนะครับ ก็ จะมีการเพิ่มทุนนะครับแล้วก็เสนอให้บุคคลในวงในจำกัดนะครับอันนี้ก็ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านหุ้นนะครับ ก็คือ ถ้าออก warrant แบบนี้นะครับ เพิ่มทุนในราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ โดยที่ทุนจดทะเบียนเดิมนะครับ ปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่ สองพัน นี่ฮะเห็นไหมครับ ตัวเลขจะเป็น สองพัน นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วคราวนี้พอเพิ่มมาก็จะเพิ่มเพิ่มมาใหม่อีก แปดพัน กว่าล้านนะครับ ก็เลยจะกลายเป็นใหม่เนี่ยนะครับ หมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้านกว่าบาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดิม สองพัน กว่าล้านเป็นหมื่นกว่าล้านนี่ก็ทำให้เกิด dilution effect นะครับ ก็คือสะท้อนในราคาวันนี้ทำไมถึงแนะนำเพื่อนๆว่ายังไม่ควรรีบเข้า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเพิ่มทุนนั้นมีหลาย step นะครับ step แรกก็คือบุคคลในวงในจำกัดนะครับ มีการออก warrant ในราคา สองบาทห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า สองบาทห้าสิบห้า นั้นนะครับ จะมีการเพิ่มทุนมา สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน อันนี้บุคคลในวงในจำกัดนะครับ ส่วนผู้ถือหุ้นเดิมนั้น ส่วนผู้ถือหุ้นเดิมนั้นจะเป็นสอง step นะครับ ก็คืออัตราส่วนหุ้นเดิม หนึ่งต่อหนึ่ง หุ้นใหม่ โดยราคาใช้สิทธิ์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง บาทเอง ฉะนั้นตอนนี้วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สองบาทแปดสิบ กว่าสตางค์ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับโดดมา สองบาทหกสิบ วันนี้ สองบาทแปด ทำไมครับ เพราะว่าเจอคำว่า หนึ่ง บาทนี่แหละ ฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะรอเก็บหุ้นตัวนี้หลังจากที่เพิ่มทุนเสร็จแล้ว หรือเพิ่มเพื่อนๆอาจจะซื้อเพื่อจะเพิ่มทุนเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่